ไปแล้ว สวัสดีครับพี่น้อง ใส่เนาะกล้อง ตั้งไว้ใส่ สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ยเพิ่งออกมา ขาเคียงขาตึง ขาบวม เมื่อยเนี่ย โอ้ รถก็อยู่ ไปไปยากยากรถห้าง รถโรงพยาบาล เมื่อย เมื่อยก่อนพี่น้องเลย ใส่บุ เขาเอากล้องตั้งไว้ใส่ มีร้านตั้งกล้องไว้ให้นะไปแล้วไปใส่บุญ โอ้ย ขยะ อาจจะมาเว้า เลี้ยงเลขของหลวงปู่ ปู่จันทร์ กับหลวงปู่ผู้เวียงสององค์ มันเคลื่อนหลวงปู่โทมา สององค์ จากหลวงปู่ทั้งใด ถ้าว่าจิบนี่ก็จะลงจิบ ของหลวงปู่ ของหลวงปู่จันทร์ซะก่อน มีทางโคราชเลยพี่น้อง มีทางบัวใหญ่ กีตะกอน ปู่จันทร์กะ ในตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาถือดี แล้วคนก็ มาให้เลขรัฐบาลไทย ได้สองงวดสามงวด ผมก็มาป่วยพอดี มาลม เลยบ่ได้ลงคลิปเพิ่นต่อ เลยหยุดมานำกันซะ โอ้ กล้องอยู่ไกลเจ้าบ่ ลองกัน อยู่รถก็ได้ ไกลแน่พี่น้อง มันมีแรงกี่โยมัน เมื่อย ไป เออ ใครเนี่ย พี่น้องก็จะได้เห็นหน้ากัน สวัสดีครับ สวัสดีรอบสอง เออพี่น้อง เอาคลิปนี้ลงคลิปของหลวงปู่จันทร์ สำหรับตัวเลขแนวทางหนึ่ง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ บางคนก็ว่า ก็ว่าพักผ่อนป่วย ป่วย ถึงจะป่วยยังไงแอดก็ บ่เคยท้อเคยถอยพี่น้อง สู้จนฮอดมือตายจนฮอดมือ ล่มสุดท้ายไปละ บ่งอมืองอเท้า บ่งือมองือมาเท่าก็แล้วกัน นะครับสู้ พี่น้องก็เห็นอยู่แล้ว ว่า ชีวิตเราลำบากแค่ไหน ถ้าบ่สู้ก็คงจะบ่มีกิน นะครับ ฝากพี่ฝากน้องทุกคู่ทุกคน นะครับ อ่า ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ เข้ามาแล้วก็ได้ให้เบิ่งให้นำ เอาก่อนจะไปดูคลิป ตัวเลขของหลวงปู่ จันทร์ทางบัวใหญ่ นะครับผมก็ขอบพระคุณ ขอบคุณขอบคุณ หลวงปู่ นะครับที่ท่านให้ความ เมตตา ทางบัวใหญ่หลวงปู่จันทร์ นะครับสาธุขอให้หลวงปู่อายุมั่นขวัญยืน เจริญเจริญให้เลขเข้าเด้อปู่เด้อ นะเพิ่นโทรมาเมื่อคืนก็โทรมา ส่งตัวเลขแล้วทางมาทางไลน์ แต่ก่อนลงของเพิ่น อ่า ทางหน้า เอ่อทาง YouTube นั่นแหละ ลง เอ่อ ลาวพัฒนาพร้อม พักนี้ก็ว่าป่วยก็เลยไปได้ลง อืม ก็เริ่มจะลง นะครับอาจารย์ไหนที่มีตัวเลขก็ทยอยส่งมา แต่บอกสก่อนว่า ทางแอดไม่สามารถที่จะเขียนตัวเลขได้ เพราะว่าแอดป่วย นั่งอยู่รถเข็นพี่น้องก็ต้องเห็น ต้องเข้าใจเด้บ่แม่นบ่เข้าใจเด้ บ่แม่นว่าเอาบักใดบักนั้น บ่แม่นว่าเอาแต่ทวาเด้ คนป่วยเด้พี่น้อง ต้องเข้าใจจุดนี้เขาเขียนบ่ได้ เอาลูกไปใส่ก็ลำบากยาก ยากน้ำกระดาษยากน้ำปากกายากน้ำไม้บรรทัด เราเลยตัดสินใจไม่เขียนตัวเลข ยกให้ดู เราเลยเขียนตัวเลขอยู่ใต้คลิปให้พี่น้องเบิ่งคลิปให้เบิ่งมันจบ ตัวเลขก็อยู่ใต้คลิป ทุกคลิป นะครับแจ้งให้ทราบกัน ล่วงหน้าให้ทราบกันทุกคลิปพร้อม คลิปนี้เป็นคลิปของหลวงปู่จันทร์ ทางบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา วิ่ง สามกับหก สามกับหกสองตัว ของเพิ่น สามกับหกเด้อพี่น้องเด้อ เลขเพิ่นมาสามกับมาหก เอาสู่พี่น้องฟัง นะครับ เพิ่นก็จับคู่ให้ นะครับ จับคู่ให้ สามหกเนี่ย เพิ่น สามกับหกนี่เพิ่นตัดทิม นะครับบ่มานำกัน สามกับหก นะครับสำหรับหลักสามสามกับหก สามกับหกตัดทิมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเลขปู่จันทร์ อาจจะจับคู่ของเพิ่นเพิ่นพี่น้องหลักสาม มีสามแปด อ่ามีสามแปด สามแปด สามเจ็ดสามเก้า มีสามตัวพี่น้องหลักสาม สามแปด สามเจ็ดและสามเก้า นี่เลขปู่จันทร์ทั้ง บัวใหญ่ นะครับซื้อล่างซื้อบนกลับด้วย สำหรับหลักหกเพิ่น เออ เพิ่นให้หกศูนย์ หกศูนย์ หกหนึ่งปู่จันทร์วานบ่มาแล้ว หกศูนย์ หกสอง และหกห้า เพิ่นให้ นี่คือเลขปู่จันทร์เด้อพี่น้องเด้อ เลขหลวงปู่จันทร์ทางบัวใหญ่ นะครับหกศูนย์ หกสอง กับหกห้าพี่น้อง นั่นเราเว้าสู่พี่น้องฟัง เออ นี่คือเลขปู่จันทร์ เขียนท่านบ่ล่ะพี่น้อง ก่อนจะไปเบิ่งเลขของหลวงปู่ปู่เวียงก็ได้ พอของปู่จันทร์จบก่อนในคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ คงจะเข้าอกเข้าใจนำกัน นะครับสำหรับเลข หลวงปู่จันทร์ ที่มีซ้ำนี่แหละพี่น้อง วิ่งสามกับวิ่งหก อ่า หกศูนย์ หกสอง หกห้า สามเจ็ด สามแปดสามเก้า เท่านั้นเลยพี่น้องเด้อ อ่ะ คนบ่มีแห้งพี่น้องอย่าถือสมถือสากัน หันใจบ่ยิ้มแน่ไอแน่ เอาลงคลิปให้พี่น้องพอได้เวลาเวลาเติมกัน พอได้ค่าปลาทู เอาแม่นเราพอได้ค่ายา มันบ่เฮ็ดกะ หันหน้าเพิ่งบ่ได้ละพี่น้อง มีแต่พี่น้อง เอฟ ซี เท่านั้นพี่น้องที่ ให้ความเมตตา หลุดตูนมานะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ สำหรับเลขปู่จันทร์เอาไว้เพียงแค่นี้พี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปของหลวงปู่ ผู้เวียง ว่าเพิ่นจะมาตัวใด สี่ตัวเน้นๆเราบงเราชมน้ำกันนะพี่น้องเด้อ อ่ะ โลกมารจงเป็นของพี่ของน้อง ขอบพระคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชม รับฟังขอบพระคุณทุกคำหักความเพลง ขอบพระคุณทุกความเมตตาของพี่ของน้อง ที่บ่ทิมบ่ปากัน นะเบิ่ง คนพิการ นะที่เขามาเบิ่งคนพิการ ที่เขามาเบิ่งคนป่วย ได้บุญพี่น้อง นะครับได้บุญ ได้บุญหลายเป็นอานิสงส์ยิ่งใหญ่ นะได้บุญหลายแอดก็ภาวนาพี่น้องได้บุญหลาย นะผู้ที่เพิ่นคิดบ่ดีก็ ขอให้กลับขึ้นหน้าเพิ่นจังซั่นล่ะ นะคนที่คิดบ่ดี ก็คือได้ก็บ่ดีล่ะคือเก่าล่ะพี่น้อง คิดไม่ดีทำไม่ดี มองเราในทางลบ เขาก็สิได้ในทางลบล่ะพี่น้อง พี่น้องเขามาเบิ่งพี่น้อง ให้ความเมตตากับขอบุญกุศลตัวนี้กลับหาขึ้นพี่น้อง นะหมื่นเท่าวันเท่า ทุกปีทุกภพทุกชาติตลอดไป ให้เจอแต่สิ่งดีๆกัน ให้เป็นคนรวยคน มี ให้มีแต่คนฮักคนเมตตา มีทาท่านบริวาร บ้านหลายๆทุกชาติตลอดไป เอา แอดกะ เบาแล้วกะ ขอยุติคลิปไปก่อน พอกันไหมสวัสดีครับ